ณโรงเรียนแห่งหนึ่งมีชื่อว่า Fundamental Paper Education และเรียกสั้นว่าโรงเรียนกระดาษ หรือโรงเรียน เอฟ พี ซึ่งโลกแห่งนี้ทุกคนเป็นกระดาษและทุกคนไม่ใช่คนธรรมดาเสมอไป
สวัสดี
วันนี้เด็กนักเรียนคนหนึ่งมีชื่อว่าน้ำเหนือ นางเป็นนักเรียนที่เก่งระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่เท่าเควินและโอลิเวอร์ นางมีเพื่อนชื่อว่าเฟรนเป็นเพื่อนสนิทตัวค่อนข้างเล็กกว่าน้ำเหนือมาก แต่ฉลาดเรื่องสารเคมีในวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากเรียกว่าเชี่ยวชาญเลยแหละ
อาหาเสร็จแล้วไปดีกว่า
สวัสดีทุกคน
น้ำเหนือและเฟรนมีเพื่อนอีกหลายคนเลยที่สนิทด้วยเช่นเองเกล แคลร์ บับเบิล ลาน่า และแอบบี้ เป็นต้น
เย่
ส่วนส่วนสูงของทั้งสองต่างกันมาก โดยน้ำเหนือสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และเฟรนสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร แต่โชคดีที่น้ำเหนือไม่สนใจเรื่องความสูงที่ต่างกันมาก แต่นางก็มักจะแกล้งเฟรน โดยยกเขาขึ้นมาจากพื้นบ่อยๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าตัวเล็กน่ารักจังเลย
ปล่อยฉันลงนะเฟย ไอ้เสาไฟ
แต่ปกติทั้งสองคนนี้ก็จะโดนแกล้งและบูลลี่โดยแก๊งของโอลิเวอร์อยู่บ่อยๆ โดยแก๊งมีโอลิเวอร์เป็นหัวหน้าและมีซิปและเอ็ดเวิร์ดเป็นเพื่อน โอลิเวอร์เป็นนักเรียนที่เก่งมากคนหนึ่งแต่ก็เป็นคนที่ชอบแกล้งและบูลลี่คนอื่นไปทั่ว ฮ่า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  ไอ้ไก่ น้ำเหนือและเฟรนก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่น้ำเหนือจะไม่โดนแกล้งบ่อย เพราะความสูงของเธอที่สูงมาก ถึงแม้เธอจะสูงกว่าเขาเพียงเจ็ดเซนติเมตรก็ตามแต่นั่นมันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ ก็ทำให้โอลิเวอร์โดนข่มได้ แต่กับเฟรนนี้ตรงข้ามเลยเฟรนจะโดนแกล้งเป็นประจำและด้วยความสูงที่เตี้ยก็ยิ่งทำให้เป็นเหยื่อที่ง่ายดายของพวกโอลิเวอร์บ่อยๆทำให้เฟรนคับแค้นใจเป็นอย่างมาก จนวันหนึ่งเฟรนก็ทนไม่ไหวและต้องการแก้แค้นเขาได้ใช้ทักษะความเชี่ยวชาญในสารเคมีของเขาสร้างสารเคมีขึ้นมาเขาทำทั้งวันทั้งคืนจนได้สารเคมีแปลกตาใหม่มามันเป็นสีชมพูเขาตื่นเต้นที่จะได้ใช้มันเพื่อแก้แค้นโอลิเวอร์
ฮ่าฮ่าฮ่าโอลิเวอร์ได้เวลาแก้แค้น
ในวันถัดมาเฟรนมาแต่เช้าเพื่อมาหาโอลิเวอร์และเฟรนก็เห็นโอลิเวอร์จนได้เฟรนไม่รีรอที่จะให้โอลิเวอร์ได้เห็นเฟรนได้ทำการเขวี้ยงน้ำยาสารเคมีใส่โอลิเวอร์ทันทีทำให้เกิดระเบิดควันเต็มไปหมด ในขณะที่เฟรนรอผลสรุปเขาก็ตื่นเต้นมากเมื่อควันหายคนที่อยู่ในโถงทางเดินตรงนั้นก็ช็อกไปหมดเลยรวมถึงเฟรนด้วยเพราะภาพที่พวกเขาเห็นก็คือ โอลิเวอร์โดนสลับเพศกลายเป็นผู้หญิง ตอนนี้นางมีชื่อว่าโอลิเวียแล้วตอนนี้โอลิเวียกำลังไอเพราะสำลักควันแต่เมื่อเธอสังเกตเห็นร่างกายตัวเองก็ช็อกค้างไปเลย
แคกแคกแคกเฟรนนี่นายทำอะไรของนายเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเสียงของฉัน อะไรกัน นี่ฉันกลายเป็นผู้หญิงงั้นหรอ อาฮา
น่ารักดีแฮะ
และหลังจากวันนั้นวันปกติปกติของโอลิเวอร์โอหมายถึงโอลิเวียก็เปลี่ยนไปโอลิเวียต้องไปทำบัตรนักเรียนใหม่กรอกเอกสารนักเรียนใหม่ เลยและข่าวร้ายที่เธอได้ยินจากเฟรนนั้นก็คือฤทธิ์ของน้ำยาสลับเพศมีผลหนึ่งปีถ้วนทำให้โอลิเวียเธอช็อกและเศร้าเป็นอย่างมาก และช่วงแรกของการเป็นผู้หญิงของโอลิเวียก็ยากลำบาก และน่าอนาจใจเป็นอย่างมากไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับนางเลยจากพฤติกรรมในอดีตของนาง
เอ๊ะนั้นโอลิเวียนี้
อย่าไปสนใจเธอเลยไปกันดีกว่า
ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฉันเลยจริงดิ
แถมโอลิเวียยังโดนเอ็ดเวิร์ดและซิดแกล้งอีกทั้งที่พวกเขาเคยเป็นเพื่อนกับนาง
เอ็ดเวิร์ด ซิด พวกแกมาทำอะไร โอ้ ไม่ ฉันต้องเดินผ่านพวกเขาไปเร็วๆสินะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อรอดตายแล้วเรา
ทำให้หนึ่งเดือนผ่านมา นางเริ่มมีอาการกลัวผู้คนมักจะหลบหลบซ่อนซ่อนจากคนอื่นๆเสมอ และน้ำเหนือเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นอาการนั้นของเธอน้ำเหนือจึงเข้าไปช่วยเหลือเธอทันทีเพราะน้ำเหนือรู้ดีว่าถ้าไม่ช่วยโอลิเวียตอนนี้อาการทางจิตของเธออาจจะแย่ลงเพราะการที่โอลิเวียกลัวผู้คนมันก็อาจจะพัฒนาเป็นการรู้สึกโดดเดี่ยวและกลายเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากนั้นน้ำเหนือก็คอยเป็นเพื่อนกับโอลิเวียและอยู่ข้างๆเธอบ่อยๆคอยสอนเธอในการใช้ชีวิตแบบผู้หญิง การระวังตัวทำให้อาการทางจิตในการกลัวผู้คนของโอลิเวียดีขึ้น ส่วนเฟรนหลังจากวันนั้นก็รู้สึกผิดที่ตัวเองแก้แค้นได้สำเร็จแต่กลับทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นเพศที่เขาไม่ต้องการและกลายเป็นคนกลัวผู้คนอีกหลังจากวันนั้นเฟรนเลยไปหาโอลิเวียอยู่บ่อยๆเพื่อเช็คอาการของเธอคอยปกป้องเธอเวลาจะโดนเอ็ดเวิร์ดหรือซิปแกล้ง น้ำเหนือเมื่อทำหน้าที่เป็นเพื่อนให้กับโอลิเวียแล้วก็ยังไปสั่งสอนพวกเพื่อนๆของเธอก็คือเองเกล แคลร์ บับเบิล แอบบี้ และลาน่าโดยน้ำเหนือสั่งสอนพวกเขาเรื่องการสังเกตคนและการคบคนเพราะเพื่อนทั้งห้าของน้ำเหนือหลังจากรู้ข่าวที่โอลิเวอร์กลายเป็นโอลิเวียแล้วพวกเขาทั้งห้ายังไปแกล้งเธอเล็กน้อยและไม่คบเพื่อนกับเธออีกจนทำให้โอลิเวียเกิดอาการกลัวผู้คนจนได้ทำให้เพื่อนทั้งห้าของเธอรู้สึกผิดและจากนั้นพวกเขาจึงไปคบเพื่อนกับโอลิเวียเลย หลังจากที่โอลิเวียได้รับการช่วยเหลือจากน้ำเหนือเฟรนและเพื่อนของพวกเขาทั้งสองมาสองเดือนสุขภาพจิตของโอลิเวียก็ดีขึ้นมามาก เธอเริ่มเลิกกลัวผู้คนและเข้าสังคมเก่งขึ้นและหลังจากการที่เธอโดนทรมานมาหนึ่งเดือนเต็มก็คือการไม่มีเพื่อนการโดนแกล้งการโดนไม่ไว้วางใจก็ทำให้เธอคิดได้และเริ่มสำนึกผิดจากการกระทำตอนเธอเป็นผู้ชายเธอจึงได้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีค่อยช่วยเหลือคนอื่นและเธอยังค่อยช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องการเรียนทำให้คนอื่นๆผ่านการสอบมาได้ด้วย หลังจากผ่านไปห้าเดือนตอนนี้โอลิเวียก็กลายเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนไปแล้วเธอเป็นที่รักของทุกคนทั้งคุณครูและนักเรียน โอลิเวียก็มีความมั่นใจในร่างกายเพศหญิงมากขึ้นชินกับร่างกายใหม่มากขึ้นจนเธอลืมไปเลยว่าเพศสภาพเดิมของเธอก็คือผู้ชายเพราะการกระทำของเธอการพูดจาของเธอเหมือนเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิด หนึ่งปีผ่านไปแล้วและใช่โอลิเวียกลับมาเหมือนเดิมแล้วกลับมาเป็นโอลิเวอร์อีกครั้งแต่ไม่ใช่โอลิเวอร์คนเดิมอีกต่อไปแต่กลายเป็นโอลิเวอร์ที่พร้อมช่วยเหลือและปกป้องคนอื่น จากการโดนแกล้งเขากลายเป็นคนที่ดีขึ้นจากเหตุการณ์ที่เขากลายเป็นผู้หญิงและเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแค่หนึ่งวันหรือหนึ่งอาทิตย์เหมือนบุคลิกการปกป้องคนอื่นและการช่วยเหลือคนอื่นจะติดไปในตัวเขา เมื่อเอ็ดเวิร์ดและซิปเห็นพฤติกรรมอันดีของโอลิเวอร์ทุกวันทุกวันเข้ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งสองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง และหลังจากที่เอ็ดเวิร์ดและซิปเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นพวกเขาก็มีเพื่อนมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของน้ำเหนือ และแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเขาก็คือโอลิเวอร์ก็คืออดีตหัวหน้าแก๊งบูลลี่ที่ตอนนี้กลับตัวกลับใจกลายมาเป็นคนดีเพราะจากเหตุการณ์การโดนสลับเพศเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ใช้ชีวิต และเรียนต่อไปในโรงเรียนกระดาษอย่างสนุกสนานและสงบสุขต่อไป หนึ่ง คนบางคนเขาไม่เข้าใจเราหรอกจนกว่าคนคนนั้นจะอยู่จุดที่เราเคยเจอเขาจึงค่อยจะเข้าใจเราก็เหมือนโอลิเวอร์ที่หลังจากกลายเป็นผู้หญิงแล้วก็โดนแกล้งรังแกโดยเอ็ดเวิร์ดและซิปจึงทำให้เขาเข้าใจอารมณ์เวลาโดนแกล้งของเฟรน สอง การที่คนบางคนจะเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นได้ก็เนื่องมีแรงบันดาลใจซึ่งถ้าหมายถึงวัยเรียนก็คือเพื่อนของเรานี่แหละถ้าเราคบเพื่อนที่ดีเราก็ไปทางที่ดีแต่ถ้าเราคบเพื่อนที่แย่เราก็ไปทางที่แย่ก็เหมือนกับเอ็ดเวิร์ดและซิปที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองดีขึ้นบริเวณท้ายเรื่องเพราะโอลิเวอร์มาสั่งสอนและแสดงพฤติกรรมที่ดีให้ดู สาม คนเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เสมอแค่บางคนอาจจะต้องเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายก่อน จึงจะค่อยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นและไปสั่งสอนคนอื่นให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ไปทางที่ดีขึ้นก่อนที่พวกเขาจะเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายเหมือนกับคนคนนั้นเหมือนกับโอลิเวอร์ที่โดนเหตุการณ์เลวร้ายก็คือโดนสลับเพศกลายเป็นผู้หญิงโดยที่ตัวเองไม่ต้องการทำให้ตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นเพราะสำนึกผิดจากพฤติกรรมเก่าของตัวเองจึงทำให้ตัวเองต้องมากลายเป็นผู้หญิงแบบนี้และหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งปีและโอลิเวอร์กลับมาเป็นผู้ชาย เขาก็ไปสั่งสอนเอ็ดเวิร์ดและซิป สี่คนบางคนยังยึดติดกับเรื่องราวในอดีตถึงแม้คนคนนั้นที่พวกเขาเกลียดจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วแต่พวกเขาอาจจะยังไม่ไว้วางใจและอาจจะไม่คบเพื่อนกับเขาเหมือนกับเพื่อนห้าคนของน้ำเหนือที่ไม่ไว้ใจโอลิเวอร์หลังจากที่เขากลายเป็นผู้หญิงแล้ว ก็ทำให้โอลิเวอร์จิกจากการไม่มีเพื่อน เพราะฉะนั้นเราควรรับฟังและสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะถ้าเรายังยึดติดกับอดีตอาจจะทำให้จิตใจของคนคนหนึ่งตกต่ำลงได้ ห้า เราควรเป็นคนที่ช่างสังเกตเหมือนกับน้ำเหนือในเรื่องเพราะปัจจุบันเราในวัยเรียนตอนนี้อาจจะมีคนที่เป็นอย่างนี้อยู่หรือไม่ต้องเป็นแบบโอลิเวียก็ได้แต่ก็ควรสังเกตพฤติกรรมและอารมณ์ของเพื่อนให้ดีเพราะบางทีเพื่อนคนนั้นอาจจะสุขภาพจิตตกต่ำอยู่และต้องการได้รับความช่วยเหลือ หก ถ้าเราทำสิ่งที่ผิดเราก็ต้องแก้ไขเหมือนกับเฟรนในเรื่องที่ไปเปลี่ยนเพศโอลิเวอร์โดยที่เขาไม่เต็มใจทำให้เขากลายเป็นผู้หญิงและมีอาการจิตตกแต่เฟรนก็ไม่ได้ทิ้งโอลิเวอร์ให้เป็นอย่างนั้นต่อไปเฟรนก็แก้ไขด้วยการเข้าไปเป็นเพื่อนให้กับโอลิเวอร์และช่วยดูแลเธอ